สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีหน่วยฝนจ๋าค่ะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่3นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้หน่วยฝนกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ฝนตกค่ะเด็กๆ เด็กๆคงเคยเห็นฝนตกนะคะ ฝนตกก็คือการมีหยดน้ำตกลงมาจากก้อนเมฆนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่อไปเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบค่ะ ฟ้าแลบนะคะจะมีสายฟ้ากระพริบกระพริบเป็นแสงนะคะ ออกมาจากก้อนเมฆนะคะ เด็กๆคะเคยเห็นกันหรือเปล่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่อไปนะคะ เด็กๆที่เด็กๆควรรู้จักนั่นก็คือ ฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าจะมีสายฟ้าฟาดลงมาจากก้อนเมฆสู่พื้นดิน มีอันตรายถึงชีวิตนะคะ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดค่ะ ต่อไปนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่อไปนั่นก็คือ ลมพายุค่ะ ลมพายุนะคะ เด็กๆเป็นลมที่มาพร้อมกับฝน หรือก่อนฝนตกมีลักษณะเบาและก็แรงต่างกันไปค่ะ เมื่อมีลมพายุแรงเราควรที่จะหลบนะคะ อย่าอยู่ที่กลางแจ้งเด็ดขาดค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่อไปนั่นก็คือ รุ้งกินน้ำค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นรุ้งกินน้ำไหมคะ มี7สีด้วยกันนะคะ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียวเหลือง แสด และแดงค่ะ จะเกิดขึ้นหลังจากฝนหยุดตก และเมื่อแดดเริ่มส่องแสงนั่นเองค่ะ ฝนเกิดได้อย่างไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆคงสงสัยเดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆจะได้รู้กันค่ะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือพระอาทิตย์นะคะส่องแสงแห่งความร้อนนะคะ มาที่แม่น้ำของเรา น้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จึงระเหยกลายเป็นไอค่ะ เห็นไหมคะ เส้นๆนี้คือไอ ระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะ และก้อนเมฆเมื่อระเหยรวมตัวกันเยอะมากขึ้น ก้อนเมฆจากสีขาวก็กลายเป็นสีเทาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก้อนเมฆเริ่มใหญ่แล้วนะคะ และลำดับต่อไปก้อนเมฆของเราจากสีเทาก็กลายเป็นสีดำค่ะ ก้อนเมฆของเรานั้นกลายเป็นสีดำกระทบกับความเย็นกลั่นตัวเป็นฝนนั่นเองค่ะ ฝนของเราก็จะตกลงมาที่พื้นดิน และก็รวมตัวกันในแม่น้ำลำคลอง อย่างนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝนนั่นเอง เราจะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ การเกิดฝนเรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝนค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเรามาดูกันค่ะ อุปกรณ์กับฝนนะคะ อุปกรณ์กันฝนของเรามีอะไรบ้าง นั่นก็คืออันดับแรกเลยคือร่ม เด็กๆคงรู้จักนะคะ ร่มนั่นเอง แล้วก็รองเท้าบูท รองเท้าบูทนะคะ ใส่เพื่อป้องกันน้ำฝนไม่ให้เข้าเท้า แล้วก็นี่เลยค่ะ เสื้อกันฝนนั่นเอง สามารถคลุมได้ทั้งตัวเลย สามารถเป็นอุปกรณ์ป้องกันน้ำฝนได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆทำอย่างไรเมื่อฝนตกนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆคงจะรู้เลยว่าเราจะต้องกางร่มนั่นเองค่ะ ร่มสามารถป้องกันฝนได้ต้องเดินช้าๆ ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ น้ำฝนสามารถกระเด็นเข้ามาหาเราได้ ต่อไปนะคะเด็กๆคือสวมอุปกรณ์กันฝน นั่นก็คือเสื้อกันฝนนะคะ แล้วก็รองเท้าบูทนะคะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆเราไม่ควรที่จะเดินตากฝนค่ะ เมื่อเราตากฝนเราควรหาอุปกรณ์ป้องกันฝน เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นหวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราดูสิคะว่าทำอย่างไรเมื่อเปียกฝนนะคะเด็กๆ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องอาบน้ำค่ะ อาบน้ำนะคะให้ตัวเราสะอาดแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ไม่ว่าจะเช็ดตัว เช็ดผมนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยค่ะ แล้วก็ต้องเป่าผมให้แห้งนะคะ ทำร่างกายให้อบอุ่นค่ะ ต่อไปทำอย่างไรเมื่อป่วยนะคะ บางทีเราตากฝนมานะคะ เรามีอาการป่วยเราก็ควรที่จะต้องไปพบคุณหมอ ไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนป้อนนะคะ อย่าทานยาด้วยตัวเองนะคะ อันตราย แล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอร่างกายเราจะได้แข็งแรงขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็คือรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงโดยเร็วค่ะ โรคที่พบบ่อยในฤดูฝนนะคะ โรคต่อไปนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ โรคไข้เลือดออกเด็กๆคงจะเคยได้ยินนะคะ สาเหตุของไข้เลือดออกก็เกิดจากนี่เลยค่ะ เกิดจากยุงลายเป็นพาหะนำโรคนะคะ โดยเฉพาะยุงลายตัวเมียนะคะ กัดและดูดเลือดในเวลากลางวันนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีนั่นเอง สาเหตุของเขาก็คือคุณยุงลายนี้แหละ วิธีการป้องกันนะคะ เด็กๆก็คือง่ายมากเลยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ฉีดยากันยุงนะคะ เพื่อป้องกันยุงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปิดมุ้งลวดนะคะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถทายากันยุงได้ เพื่อป้องกันยุงกัดตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะวิธีป้องกันที่ง่ายที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูโรคที่พบบ่อยในฤดูฝนโรคต่อไป เป็นจุดๆแบบนี้เด็กๆคงเคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ อาการของเขาก็คือที่มือที่เท้าแล้วก็ที่ปากและลิ้นนะคะ จะมีจุดๆโดยเฉพาะที่ลิ้นนะคะ เมื่อแลบลิ้นออกมาเนี่ยก็จะเป็นจุดๆเหมือนกับสตรอเบอรี่เลย ดังนั้นถ้าเด็กๆสังเกตเห็นว่าเด็กๆมีจุดๆตรงมือตรงเท้าและตรงปากจะต้องรีบไปบอกคุณครูหรือผู้ปกครองนะคะ และบางรายก็จะมีอาการอาเจียนร่วมด้วย และก็ ต้องมีไข้สูงเลยล่ะค่ะ น่ากลัวจริงๆเลย ดังนั้นวิธีการป้องกันง่ายๆก็คือเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะ ล้างให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง นี่แหละค่ะคือวิธีการป้องกันที่ง่ายที่สุดของโรคมือเท้าปาก แล้วก็ไม่ใช้ของร่วมกันนะคะ และนี่คือโรคที่พบบ่อยมากๆเลยค่ะในฤดูฝนค่ะ ฝนตกแล้วดีอย่างไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าฝนตกแล้วเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร อันดับแรกเลยก็คือต้นไม้จะเจริญงอกงาม เจริญเติบโตดีค่ะ เพราะว่าน้ำฝนนะคะ เป็นอาหารของต้นไม้นั่นเองค่ะ พืชผักเจริญงอกงามนะคะ ชาวสวนชาวไร่ก็ชอบมากเลยค่ะ และที่สำคัญมนุษย์และสัตว์มีน้ำใช้นั่นเองค่ะ เป็นแหล่งของต้นน้ำลำธารนะคะ แม่น้ำลำคลองเราจะมีน้ำเต็มเปี่ยมเลย เมื่อฝนตกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกันค่ะว่ารู้จักโครงการฝนเทียมไหมเอ่ย โครงการฝนเทียมก็เกิดจากคนนี้เลยค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง ผู้ทรงคิดค้นโครงการฝนเทียม โดยการใช้เครื่องบินนะคะ แล้วก็มีเกลือผสมเข้าไปทำเมฆฝนเทียมกับก้อนเมฆ แล้วก็ทำให้ก้อนเมฆรวมตัวกันก่อกวน เกิดก้อนเมฆดำขึ้นมารวมตัวกันกลั่นตัวเป็นน้ำฝนง่ายๆนั่นเอง เขาเรียกว่าฝนตกแก้ปัญหาภัยแล้ง โครงการฝนเทียมของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะเด็กๆ สนุกไหมคะสำหรับหน่วยฝนจ๋าแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะให้เด็กๆมีความรู้ในเรื่องฝนและปรากฏการณ์ของฝนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูการ์ตูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ